โอ้เป็นไงเป็นไงอันเดียวโธ่
ถ้าทุกคนแม่งแอดเพื่อนพี่นุ๊กหมด
เฮ้ยใครวะ
เนี่ยคลิปคลิปบอลเราไหม
เอา สองอัน
จันติดสองอันแล้วว่ะ
จุดพลุอ่ะ
เออมาหนึ่งเว้ย
เฮ้ย
ติดยัน
โอ้โหแตก
อันเดียว
อะไรวะ โอ้ได้เท่ากัน
นี่จนเราแพ้เราตลอดยังได้บ้านเลย
อุ้ยหนึ่งเว้ยเป็นภาพเต็น นี่ของจริงว่ะ
สี่ ห้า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 กูกำไรแล้ววันนี้
อาทิตย์นี้เล่นเป็น
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยอาทิตย์นี้ระเบียบจัดเลย
ครบ
เป็นไง
เฮ้ยโอ้โห
รอบหน้าเอาพูม่าขึ้นให้ไนท์เราด้วยไอ้สัส
โอ้
แต่ดู ยังโบเสายังไม่เป็นนะ
โอ้ไม่นะ